เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคดีๆนะครับ โดยมีทั้งหมด เจ็ด วิธีเกี่ยวกับการแคปหน้าจอ ตั้งแต่สูตรดั้งเดิมไปจนถึงวิธีแบบใหม่ๆ จะเป็นอย่างไรนั้น ไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมป๊อปนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง White Balance นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคดีๆ โดยมีทั้งหมด เจ็ด วิธีด้วยกันเกี่ยวกับการแคปหน้าจอบนมือถือของเรา ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าบางรุ่นนั้นอาจจะทำได้ครบทั้ง เจ็ด วิธี ส่วนบางรุ่นนั้นทำไม่ได้ทั้งหมด เจ็ด วิธี จะมีวิธีไหนไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มวิธีที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับ วิธีที่หนึ่งนั้นเป็นวิธีดั้งเดิม ซึ่งมีมานานแล้ว โดยการที่เราจะใช้มือทั้งสองมือนะครับ หรือจะเป็นมือขวาก็ได้ โดยใช้แต่ผมถนัดเป็นมือซ้าย โดยใช้ปุ่มนิ้วชี้กับปุ่มกลางนะครับ กดพร้อมกันหนึ่งครั้ง เราก็จะได้ในส่วนของการแคปหน้าจอถูกต้องแล้วไหมครับ แต่คราวนี้มันก็จะมีความยากอีก เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ถนัดเลย คราวนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิคที่สองนะครับ เทคนิคนี้วิธีที่สองเนี้ยผมบอกก่อนเลยว่าอาจจะเป็นบางรุ่นนะที่ใช้ได้ เพราะว่าบางรุ่นไม่ได้ใส่เซ็นเซอร์นี้เข้ามา ก็คือวิธีใช้มือปาดตรงหน้าจอ โดยการที่เราใช้ส่วนของสันมือนะครับ ปาดให้มันโดนแบบนี้นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเราได้ระยะเวลาที่มันแบบพอดีพอดิบพอดีนะครับ มันก็จะปาดได้ง่าย แต่บางคนอาจจะทำแล้วไม่ถนัดปาดแล้วลำบากมากเลย อันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ คราวนี้มาดูวิธีที่สามกันบ้างครับ วิธีที่สามนี้เป็นวิธีใหม่ที่เพิ่งเริ่มมีเข้ามาในเวอร์ชัน Android สิบสาม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือ One ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ นั่นก็คือเป็นการรูดแผงโนติลงมาครับ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าจะมีไอคอนตัวนี้เห็นไหมครับ จะเป็นคำว่าจับภาพหน้าจอ เราก็แตะเข้าไปได้เลยครับ ง่ายไหมครับ เป็นการจับภาพหน้าจอ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าวิธีนี้อาจจะมีเป็นบางรุ่นเหมือนกัน ใครที่ไม่ได้รองรับ Android เวอร์ชันใหม่ๆ อาจจะไม่มีนะครับ วิธีนี้ก็ลองไปดูกันนะว่ามือถือของเราเป็นเวอร์ชัน Android สิบสาม แล้วหรือเปล่า ถ้าเป็นแล้วเราก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของอีกวิธีหนึ่งกันครับ วิธีที่ basic พื้นฐานและผมใช้บ่อยมากที่สุด เป็นการใช้แผงเอจด้านข้างครับ หลายคนอาจจะไม่เคยใช้มาก่อนเลย ผมไม่ไม่ไม่แปลกใจนะ ผมไม่ว่าอะไร แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้แล้วหวังว่าคุณผู้ชมจะได้หยิบมาใช้กันนะครับ วิธีที่ใช้แผงเอจนะครับ อยู่ด้านข้างตรงนี้ นี่ผมจะปาดให้ดูเห็นไหมครับ ซึ่งตรงนี้ผมบอกก่อนว่าพอดีผมติดฟิล์มอาจจะมองไม่เห็นด้านข้างสักเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม ให้สังเกตดูนะครับว่าตรงขอบแผงเอจของเราเนี่ยมันมีโผล่เข้ามาไหมมันจะมีแบบนูนๆสีดำๆนิดๆโผล่เข้ามาอยู่ด้านข้างบางคนอาจจะอยู่ด้านซ้าย บางคนอาจจะอยู่ด้านขวาบางคนอาจจะอยู่ด้านล่างหรืออยู่ข้างบนอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราปรับได้นะครับอย่างเช่นที่ผมปรับเห็นปะ ผมก็จะปรับอยู่ประมาณนี้เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วผมจะใช้ประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดใครปาดขึ้นมาแล้วไม่พบอาจจะเป็นหัวข้ออื่นๆอย่างเช่นแอปอะไรพวกนี้ ให้เรามาทำการ ตั้งค่านะครับเห็นไหมมันจะมีปุ่มด้านข้างตรงนี้เรากดมาที่ตั้งค่าเอาใหม่นะ กดปุ๊บ อ่ะ เบสิกพื้นฐานส่วนใหญ่มันจะไม่ได้ติ๊กมาให้ ให้คุณผู้ชมเลื่อนหานะครับถ้าเจอตรงนี้ให้ติ๊ก นะครับ เขาจะเป็นการเขาจะเรียกว่าการเลือกอัจฉริยะอันนี้ผมใช้บ่อยเลย เราก็เลือกมา เลือกแคป นะครับผมหรือจะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ผมก็ใช้อยู่บ่อยเหมือนกันพอสมควรก็เป็นการเลือกปักหมุด แล้วใส่ นั่นหมายความว่าคำว่าปักหมุดแล้วใส่ผมเลือกหัวข้อเฉพาะนี้ แล้วผมปล่อยให้มันลอยขึ้นแล้วผมก็ไปเข้าทำแอปอื่นๆได้ เห็นไหมครับ นี่ ง่ายไหมซึ่งวิธีนี้ผมจะใช้บ่อยมากเลยเวลาผมจะต้องส่งข้อมูลส่ง ยอดหรือส่งอะไรพวกนี้เกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยผมก็จะมาปักอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมสามารถไปใช้ Adapt ใช้กับแอปพลิเคชันอื่นๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการส่ง เลขบัญชี การแบบโอนเงินใช่ไหมบางบางคนส่งเป็นรูปภาพมาแล้วเราก็เลือกแค่ตรงเนี้ยเฉพาะเลขบัญชีเราไว้ข้างบนแล้วเราเข้าแอปธนาคารแล้วเราก็ทำการกรอกได้จะได้ไม่ไม่ผิดพลาดในการส่งข้อมูลนะครับอันนี้ขึ้นอยู่ว่าเราจะไป adapt ใช้วิธีไหนนะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งครับเป็นวิธีที่ห้านะครับ วิธีที่ห้าจะเป็นวิธี มาใหม่พอสมควรเหมือนกันกับ One ยู ไอ ห้าจุดศูนย์ หรือ ห้าจุดหนึ่ง ขึ้นไป กับหรือ Android สิบสาม นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าวิธีนี้คุณผู้ชมอาจจะต้องโหลดแอปเพิ่มเติมผมเคยอาจจะทำคลิปสอนไปแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทวนใหม่นะ วิธีที่ห้านี้ก็คือเป็นการโหลดแอป Good Lock เข้ามานะครับเข้า Galaxy Store นะครับจะเป็นแอปหัวข้อนี้ Galaxy Store แล้วเราเลือกที่ตัวแว่นขยายมุมขวาบนนะครับ แล้วเรา search คำหาคำว่า Good Lock ครับ กดเข้าไป หน้าตาไอคอนแอปจะเป็นแบบนี้ นะครับนี่ อันนี้ผมติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะ ผมก็จะกดเปิดให้คุณผู้ชมได้ดูกันวิธีนี้ใครโหลดมาแล้วนะครับ ให้เราเลือกคำว่า Navstar นะครับหลังจากนั้นเราทำการติดตั้ง Navstar ตัวนี้ในแอป Good Lock ก่อนนะครับพอผมติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับเรากด back กลับไป ใครที่ไม่เคยดูคลิปก่อนหน้านั้นอ่ะไม่เป็นไรเรามาดูคลิปนี้ใหม่ได้เลยนะครับ คราวนี้ผมก็ออกจาก Google Play Store Galaxy Store นะครับ แล้วก็เข้ามาที่แอป Good Lock ของเราเราก็จะเจอคำว่า Navstar อยู่ตรงนี้แล้วนะครับกดเข้าไปครับ เลือก Start อนุญาต อ่า คราวนี้ให้ทุกคนมาเปิดคำว่าจาก on เป็น off นะครับ แล้วเราเลือกคำว่าหัวข้อ new configuration นะครับ กดเข้าไป แล้วเราก็เลือก bottom layer ตรงนี้นะครับ พอเราเลือก bottom layer ตรงนี้เราเลือกคำว่า app button ครับ คราวนี้คุณผู้ชมก็เลือกคำว่า screen capture มันจะโชว์ไอคอนอยู่ด้านล่างตรงนี้ ซึ่งเวลาเราใช้งานจริงๆอ่ะ มันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ คราวนี้เรากด Done กด save เห็นไหมครับว่าตัวไอคอนตัวนี้มันถูกมาติดตั้งให้แล้ว คราวนี้ไม่ว่าเราจะเข้าแอปอะไรก็แล้วแต่ เราก็กดปุ่มนี้ save ได้ง่ายเลย เป็นไงเป็นไงบ้างครับกับวิธีที่ห้า คราวนี้ผมจะมาแนะนำอีกวิธีหนึ่งนะครับ คราวนี้ก็จะเป็นวิธีที่หก วิธีที่หกนี้ก็จะเป็นวิธีใหม่เหมือนกันนะครับ ที่ผมจะใช้ ก็คือเป็นการใช้แอป Good Lock เหมือนเดิมครับ แอป Good Lock ตัวนี้ นอกจากเราเลือกเป็นหัวข้อ Navstar แล้วบางคนอาจจะไม่ชอบเพราะว่าตัวไอคอนอ่ะมันมาแทนปุ่มที่เราเข้าแอปบ่อยๆใช่ไหมหรือเคลียร์แอปอะไรพวกนี้บางครั้งมันอาจจะทำให้เรากดผิดบ่อย บางทีเราอาจจะกดเคลียร์แอปออกแล้วไปกด capture หน้าจอ ก็อันนี้ผมปิดไปก่อน บางคนอาจจะไม่ชอบวิธีนี้นะครับ ผมก็แนะนำให้ทุกคนมาเลือกคำว่า Line Up ครับ มันจะอยู่หัวข้อตรงนี้นะครับ ให้เราเข้ามาที่แอป Registar นะครับ แอป Registar ตัวนี้จะเป็นการใช้งานฝาหลังของเราแคปหน้าจอนะครับคุณผู้ชม คราวนี้เรามาดูหัวข้อตรงคำว่า Back and Tap นะครับ Back Tap Action นะครับ แล้วเราก็เลือกเลือกทำการเปิดตรงนี้ พอเปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บ หัวข้อ Double Tap ตรงนี้มันจะเป็นคำว่า Done อยู่ใช่ไหมครับ แล้วเราก็เลือกเป็น Tag and Share ตัวนี้นะครับผม หลังจากนั้นอ่ะก่อนที่เราจะเข้าไปอ่ะเราสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เลยนะครับ ว่าเราจะเลือกเป็นหลังจากที่เราแคปหน้าจอแล้วเนี่ยให้มันแชร์ขึ้นหัวข้อแชร์เลยไหมหรือจะเลือกเป็น basic ก่อน ผมเลือกเป็น basic นะครับ คราวนี้มาดูกันนะครับคุณผู้ชม ผมจะใช้มือด้านหลังของผมตรงนี้ใช้นิ้วของผมนะครับเคาะสองครั้ง แบบนี้จะเป็นการแคปหน้าจอ เป็นไงครับกับวิธีที่หกง่ายไหมครับ ใครที่ลองใช้วิธีนี้แล้ว อาจจะแตะไม่โดนก็ไม่เป็นไรลองฝึกกันดูนะครับ มันจะอยู่ช่วงประมาณนี้ของตัวเครื่องของเรา ก็ลองใช้นิ้วชี้แตะดูนะครับ ส่วนใครที่ใส่เคสหนาเนี่ยอาจจะใช้งานตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าตัวเคสมันหนามากเกินไปเนี่ยบางทีการสัมผัสอ่ะมันอาจจะไม่โดน ก็ลองดูนะครับว่าเราอ่ะเป็นคนที่ใส่เคสหนาด้วยหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดวิธีนี้ไม่ work ก็ลองวิธี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่ผมแนะนำไปนะครับ ส่วนวิธีนี้เป็นวิธี basic พื้นฐานที่ใช้กันมากที่สุดที่ผมเคยเจอมาเป็นวิธีที่เจ็ด ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าวิธีนี้อาจจะไม่ work สำหรับปัจจุบันเพราะว่า แอปธนาคารบางธนาคารเขาจะไม่อนุญาตให้ใช้โหมดนี้ต้องไปปิด ซึ่งบางคนอาจจะเจอปัญหานี้ จะเป็นวิธีไหนไปดูกันครับ วิธีที่เจ็ดนะครับ ที่ผมเจอมากที่สุดเลย คือวิธีใช้ปุ่มเมนูช่วยเหลือ ถามว่ามัน work ไหมมัน work แต่สำหรับผมอ่ะผมมองว่ามันเกะกะ แล้วเรามีวิธีการแคปหน้าจอได้หลากหลายอยู่แล้ว ผมเลยมองว่าวิธีนี้อาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ แต่ก็รู้ไว้ก่อนแล้วกันว่าเผื่อบางคนอาจจะชอบก็ไม่เป็นไรนะครับ ว่าแล้วมาเริ่มกันเลยนะครับ มาถึงเข้ามาที่ตัวตั้งค่าเครื่องใช่ไหมครับ เราเลื่อนมา เราเลื่อนมาเสร็จนะครับ เราเราหาคำว่าการช่วยเหลือเมนูเข้าถึงตรงนี้ หลังจากเราเลือกหัวข้อการช่วยเหลือการเข้าถึงใช่ไหมครับ เราเลื่อนมาหาคำว่าการโต้ตอบแบบคล่องแคล่ว แล้วเราเลือกคำว่าเมนูช่วยเหลือนะครับ ตรงนี้มันจะมีตรงนี้ให้เราเปิด เราก็เปิดแล้วเราก็อนุญาตนะครับ คราวนี้ก็ถามว่าปิดโหมดมืด ปิดโหมดมือเดียวหรือไม่ เราก็กดปิดไปครับ เห็นไหมครับว่ามันจะมีปุ่มไอคอนตรงนี้ลอยขึ้นมา นี่ เราก็กดมาหนึ่งครั้ง มันจะมีหัวข้อคำว่าภาพหน้าจอ กดแคป ง่ายไหมครับ ถ้าใครขึ้นไอคอนแบบนี้เราสามารถแคปหน้าจอแล้วเลื่อนต่อได้เลยนะครับ แบบต่อเนื่องนี่ ซึ่งหัวข้อการแคปหน้าจอทุกหัวข้อจะมีคล้ายๆแบบนี้กันหมด ถ้าเราเข้าเมนูไหนที่สามารถแคปต่อเนื่องได้ มันก็จะขึ้นให้นะครับ ส่วนหน้าไหนหัวข้อไหนที่มันไม่ขึ้นอ่ะ เป็นเพราะว่าบางทีเราอยู่หน้าจอที่ไม่สามารถแคปภาพต่อเนื่องได้ ก็ไม่เป็นไร เป็นไงบ้างครับ กับ เจ็ด วิธีที่ผมนำมาเสนอในวันนี้ หวังว่าคุณผู้ชมนั้นจะชอบกับเทคนิคดีๆที่ผมแชร์ในวันนี้นะครับ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และใครที่อยากจะสนับสนุนช่องของเราก็สามารถกดระบบสมาชิกกันได้นะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้น อย่าลืมติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ